สวัสดีตอนเช้าครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าเช้า นี่ก็เวลาตอนเช้าก็มาหว่านแหเหมือนเดิมครับ เอากล้องวางนี่นะครับ ปลาเป็นต้นตอน หว่านแหเหมือนเดิม ใส่ทุ่นลอย โฟม ใส่ดินด้วยครับ ถึงบ้านแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน วันนี้ไม่ได้เลยได้มาห้าตัวเนาะ นี่ ได้มาห้าตัว เอฟ ซี ทุกคน หกตัว รอบรอบแรกได้ห้าตัว รอบสองได้หนึ่งตัว <laughs> ได้มาหกตัวครับปิ้งหนึ่งพอดี อ่ามันมันครับ อยู่หากินแบบบ้าน ใช้ชีวิตแบบบ้านก็ประมาณนี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน รอบสองไซส์ใหญ่เลยเนี่ย รอบสองเนี่ย นี่ รอบแรกได้เนี่ย อืม นี่รอบแรก นี่ นี่ ไซส์ดีๆทั้งนั้นไซส์สวยๆทั้งนั้น พอได้ปิ้งย่างอยู่เนาะ นี่ เอฟ ซี ทุกคน รอบแรกได้ห้าตัวรอบสองได้ตัวเดียว <laughs> ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ ปลามัน ยังไม่เข้าซุ้มเนาะ เพราะว่าเราทำซุ้มอยู่ไว้ตรงนั้น ปลามัน ยังออกไปหากินอาหารอยู่ข้างล่างเนาะ อยู่ข้างล่างเขาวานเหยื่อไว้ วานเหยื่อ เขามีร้าน ร้านขายกับข้าวเนาะร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวร้าน น้ำตก ก็เลยมันไปอยู่กินอยู่แถวนั้น มันยังไม่มา เดี๋ยวจะคลิปหน้าผมจะไปทำคลิปอะไรต้องติดตามครับสวัสดีครับ รอบหน้าต้องเด็ดกว่านี้เนาะ ด้วยเหยื่อสูตร สูตรเด็ด เอาแค่นี้ไปก่อนเนาะ เราจะทำกับข้าวอยู่ครับ อันนี้ดอกบัวบัวเขียว เขียวบัวขาวนะครับ โอ้มันเยอะยัง เอฟ ซี ทุกคน มีแต่มันทั้งนั้น ปลาช่วงนี้มันเนาะ หน้าหนาว เข้าหน้าหนาวแล้ว ปลาก็มัน เข้าใหม่ปลามัน โอ้โห หยุดเยอะเต็มนะเพราะว่าเราไม่ได้เอาขี้เพี้ยออก เวลากินก็ เอาขี้เพี้ยออก น่ากินไหมครับ เอฟ ซี ทุกคน แซ่บครับเนี่ย ปลาย่างหอมสายแล้วเนี่ยส่งร้านไปโรงเรียนครับกลับมาย่างปลากินข้าวครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ กินข้าวด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน อันนี้ก็ ปลาละปลาส้มปลานิล หมกใบตอง ปลาย่างที่เราหว่าน ได้มาหกตัว
พี่ใจดีกับเขาหน่อยสิ
ตำพริกด่างใส่ยอดมะขามอ่อน ตำมะม่วงแซ่บๆกินแบบบ้านๆง่ายๆเนาะกินกับปลาย่างอร่อยดี กินข้าวด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน เมนูแบบบ้านๆแม่กินข้าวเสร็จแล้วครับขณะนี้ก็ เก้าโมงแล้ว เก้าโมงครึ่งแล้วครับ กว่าจะได้กินเนาะ ปลาร้าผสม ปลาเน้น ไปดักตะข่ายมา ทำแบบนี้ไว้ครับ นี่ก็ ตำมะม่วงเปรี้ยว เยอะๆครับ
ขอทานคนนั้นอยู่เหรอ ตอนที่เขาอยู่ก็ด่าว่าเขาไล่กับหมูอย่างกับหมา
ปลามัน
ก็คิดถึงเขาสิ
แม่เขา ดูนิยายเนาะ <laughs> ดูละคร นี่กินกับปลาย่างพอดีเลย ปลามันต้องกินด้วยมือ โอ้โห นี่
ไม่มีลูกใครเหรอ
ขออนุญาตกินข้าวครับขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม พริกด่างตำยอดมะขามอ่อน เข้ากันดีนะเนี่ย ปลาย่างกับตำมะม่วง